ทะเลระยองค่ะ ตรงนี้เป็นทะเลเพค่ะ เป็นทะเลเพตรงเอ่อเขาแหลมหญ้า ตรงนู้นน่ะทุกคนที่มองเห็นนั่นก็คือ เนี่ยเป็นสกายวอล์กของเขาแหลมหญ้านะ แต่ตรงที่เราอยู่นี่เป็นด้านของรีสอร์ท เป็นด้านของระยองรีสอร์ทค่ะ เป็น เป็นจุดที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากนะคะ ของระยองรีสอร์ทเขาเนี่ย ล้อมรอบไปด้วยทะเลค่ะ นี่เลย นี่เลย อันนี้ก็เป็นทางลงทะเล ทางลงมาน้ำทะเล ตัวรีสอร์ทก็อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านหลังด้านนู้นก็จะมี ก็จะมีทะเลอีกนะทุกคน ซึ่งเป็นทำเลที่ตั้งที่สวยงามมากเลยอะ แต่หาดเขาก็ประมาณนี้นะ เป็น เป็นทะเลที่เงียบสงบอะทุกคน โอ้โฮ ถ้าได้มานี่ก็สุดยอดเลย สุดยอดของทะเลไทยนะ ดูสิ เพื่อนๆว่าสวยไหมล่ะ อันนี้มันคนละด้านกับที่เราถ่ายลงไปนะเพื่อนๆ เนี่ยด้านนี้มันก็จะติดตรงนี้เลยเนี่ย ด้านนี้โค้งไปตรงโน้นจะเป็นสกายวอล์กนะ ดูแลโดยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาแหลมหญ้านะทุกคน นี่เลย สวยจริงๆ อันนี้ก็ใหญ่มหึมาเลยนะ เนี่ย อ่ะ ไปเราเดินขึ้น ให้ดูสักเล็กน้อย เดินขึ้นบันได นี่เลย อันนี้ก็บริเวณของ เอ่อ ระยองรีสอร์ทจ้ะ อุดมไปด้วย <laughs> ต้นมะพร้าว ต้นตาลนะทุกคนเนี่ย มีเยอะแยะ แต่ช่วงนี้มันรู้สึกจะเงียบเหงาไปนิดนึง เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แขกน้อยอะ แขกน้อยทุกคน แต่ถึงจะแขกน้อยแต่เขาก็ยังดูแลได้ดีมาก อ่า ไหนๆก็มาแล้ววันนี้ก็ทานอาหารที่นี่หนึ่งมื้อจ้ะ ทานอาหารหนึ่งมื้อ โอเคจ้ะเพื่อนๆ แล้วกำลังจะเดินทางกลับ ก็ให้เพื่อนๆชม แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย